สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Linn Fairy Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Open Box ของ Mystic Monday Tarot นะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นกล่องด้านหน้าของมันนะคะ ไซส์ปกติ น่าจะใหญ่กว่านี้ค่ะ เพราะว่าอันนี้ลินซื้อมาจากเมืองจีนแล้วก็เป็นของก๊อปไปนะคะ ในกล่องนี้ก็จะไม่มี booklet เนาะ เพราะฉะนั้นเขาจะให้ QR code มาเพื่อไปสแกนหาดูเนื้อหาข้างในของการตีความหมายไพ่นะคะ รายละเอียดของมันก็คงจะอยู่ข้างใน booklet ตามสแกน QR code นี้เลยค่ะ ลินได้ทำการ เอาไพ่ออกจากกล่องแล้วนะคะ เพราะว่า บอกเลยว่าไพ่มัน แน่นมากแล้วกล่องก็เล็กมากเอาออกยากมากเลยค่ะ ลินก็เลยทำการเอาออกมาก่อนเนาะ ลักษณะของจุดเด่นของไพ่สำรับนี้คือการเน้นรายละเอียดของภาพน้อยที่สุด เล่นพลังงานของภาพจากการใช้สีสัน แล้วก็ใช้ความรู้สึกของการลักษณะท่าทางภาษากายมากกว่าเป็นภาษาสีหน้าเนอะ สื่อออกมาจากของไพ่ สู่ของคนอ่านนะคะ อันนี้ก็ จะเป็นลักษณะของหน้าไพ่และนี่หลังไพ่นะคะ ก็สามารถอ่านกับหัวได้เนาะ เคลือบเงาค่ะ อันนี้ก็เป็นของก๊อปเนาะแน่นอนก็แต่มันก็บางอะค่ะ กำลังจะชมว่าหนาแต่จับดีแล้วก็บางบาง เรามาดูกันทีละใบดีกว่าเนาะว่าแต่ละใบจะหน้าตายังไงบ้าง ใบแรกค่ะ The Fool ก็จะมีสีสันสวยงามเนาะผู้หญิงที่ใส่ชุดบัลเล่ก็จะให้ความเป็นอิสระเนาะ ลักษณะของภาพเท่าที่เห็นเมื่อกี้คร่าวๆก็คือภาพทุกใบในสำรับนี้จะมีลักษณะของการเป็น minimalism นะคะ คือดูเล็กๆไม่มีอะไร เนาะ ดูความเป็นโล่งๆนะคะ แต่ว่าความหมายภาพถือว่าอ่านได้ดีมากเลยค่ะ ต่อไปก็ Magician High Priestess The Empress แลดู นั่งข้างชายหาดเนาะนี่ทะเล นี่ภูเขา แล้วมีกล้วยนั่งสบายแล้วตัวนี้เนาะทับทิม The Emperor มีหมีเกาะอยู่ด้านบนเนาะแสดงถึงความแข็งแกร่งมีบัลลังก์ The Hierophant The Lovers ใช้สัญลักษณ์เป็นฟลามิงโก้เนอะและดูเป็นแบบ tropical หน่อยๆ exotic หน่อยๆ The Chariot Strange ไพ่ลื่นค่ะสับง่ายค่ะขนาดเล็กพอดีมือนะคะ The Hermit ถ้าไม่มีชื่อด้านล่างก็คงอ่านไม่ค่อยออกเนาะและแน่นอนค่ะหน้าไพ่สำหรับ Major Arcana หลักก็จะมีตัวหนังสือโรมันอยู่ด้านหน้าและก็ชื่อไพ่นะคะ ไม่มีตัวเลข The Wheel of Fortune Justice The Hangman Death Temperance Devil The Tower The Star ตรงเนี้ยเรียนว่าไม่สวย ไอ้ด้านนอกเนี่ยค่ะสวยแล้ว มันดูเป็นกระจุกไปอะค่ะมันไม่ค่อยมันออกเป็นอุกาบาตเนาะมากกว่าดวงดาว ยากจัง The Moon The Sun Judgment และ The World ต่อมาเรามาดูไพ่ Arcana รองกันนะคะ Minor Arcana เนาะ ก็ลักษณะองค์ประกอบของไพ่ก็เช่นเดียวกันกับ Major Arcana ค่ะก็จะมีตัวอักษรไม่มีตัวอักษรโรมันเนาะแต่จะเป็น คำ ที่เรียงกันเลย Ace of Pentacles Two of Pentacles นะคะ แล้วก็จะมีจำนวนเหรียญที่อยู่บนหน้านี้ Ace of Pentacles Two of Pentacles ความเป็น Minimalism อะค่ะเขาจะ <coughs> ขออภัย ไม่มีคนมาถือเหรียญเนาะแต่ลักษณะ Infinity ตัวนี้มันคือลักษณะความ balance ความสมบูรณ์ความสมดุลนะคะ เพราะฉะนั้น Two of Pentacles จึงสามารถตีความจากไพ่สำรับนี้ได้ว่าก็คือการรักษาสมดุลเนาะ Three of Pentacles Four of Pentacles เนาะสัญลักษณ์โดยปกติทั่วไปของสี่เหรียญก็จะนี่เลย เป็นคนหวง เงินต้องการเก็บเงินไว้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีการจ่ายออกนะนี่ก็เช่นเดียวกันคือเหรียญสี่เหรียญอยู่ในกล่องเนาะเก็บไว้ Five of Pentacles แม้ว่า ภาพแต่ละใบของ Rider Waite จะแตกต่างจากไพ่สำรับนี้แต่ความหมายยังคงคล้ายๆเดิมๆอยู่นะคะยังไม่ได้แตกต่างกันจนต้องไปนั่งศึกษากันใหม่เนาะ Six of Pentacles Seven of Pentacles Eight of Pentacles เนาะก็แทนที่จะเป็นการ เขาเรียกว่า ทำงานเนาะตอกเหรียญไปเพื่อที่จะ เอาเหรียญแขวนไว้ตรงนี้เนาะแต่ว่านี่ก็เป็นการระบายสีแล้วก็มานั่งติดภาพไป นี่เหมือนธงชาติไทยเลย จริงๆนะ Nine of Pentacles Ten of Pentacles Princess of Pentacles Knight of Pentacles อย่างที่เมื่อกี้เห็นเนาะไพ่นี้จะไม่มี Page of Pentacles นะคะเขาจะเล่นลูกเล่น Page เป็น Princess ไป Queen of Pentacles โอ้เท่มากเลย King of Pentacles Businessman และแน่นอน ที่สุด <coughs> Ace of Cups Two of Cups Three of Cups Four of Cups Five of Cups Six of Cups Seven of Cups Eight of Cups Nine of Cups Ten of Cups Princess of Cups มีบันดาราอยู่ตรงกลางด้วยเนาะ สวยงามมากเลย ชอบสีสันที่เขาเล่นสีอะค่ะมันจะมีความตัดกันแล้วก็ความเข้ากันได้อย่างลงตัวเนาะ Nine of Cups นี่เลยสัญลักษณ์ด้านบนที่มันเป็นพระจันทร์นี้เพราะว่าสัญลักษณ์ Cups เป็นสัญลักษณ์ของความเป็น emotional เนาะและ emotional ของคนเรานี้ก็เหมือนกับน้ำขึ้นน้ำลงอะค่ะตามแรงดันตามแรงดึงของพระจันทร์ข้างขึ้นข้างแรมเนาะ สมเหตุสมผลค่ะ Queen of Cups เป็น Ariel เนาะดื่ม ไวน์ แล้วก็ King of Cups King Titan เรามาดูไพ่ดาบกันดีกว่าเนาะ Eight of Swords Two of Swords Three of Swords Four of Swords ชอบความนิ่งมากเลย สีสันของเขาจะดูนิ่ง ดูสงบ Five of Swords บางอย่างภาพอะค่ะ มันก็ไม่สามารถเดาได้นะว่ามันแปลว่าอะไรจาก motion ของมัน ต้องรู้ความหมายของมันจริงๆเนอะ Rider Waite ดั้งเดิมเลย Six of Swords อันนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะ Seven of Swords Eight of Swords Nine of Swords Ten of Swords ต่อไปก็มาดูไพ่ Princess นะคะ Princess of Swords Knight of Swords Queen of Swords King of Swords Ace of Wands อันนี้ก็จะออกแนวเป็นคาถา เล็กๆเนาะเหมือนคาถาเสกมนต์ของแม่มดอะค่ะ Two of Wands อันนี้ก็เริ่มเป็นเสาแล้ว Three of Wands คือเป็นเสาเหมือนเสา ปักตรงแม่น้ำเนาะดูถึงอนาคตไป Four of Wands เป็นเสาหลักของบ้านเนาะ Five of Wands Six of Wands Seven of Wands มีความต่อสู้ Kill Bills Eight of Wands มีสีความร้อนแรงของความเป็นธาตุไฟอยู่เนาะ แต่ไม่ใช่ทุกใบเนาะ Nine of Wands Ten of Wands อันนี้เหมือนลินจะเรียงผิดเนาะเดี๋ยวนะ โอเคมา Princess of Wands ออกแนวกังฟูเนาะหมวยจีน Knight of Wands Queen of Wands และ King of Wands ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นหน้าไพ่ของ Mystic Mondays Tarot นะคะ โดยใครไม่รู้ลินไม่ได้มี guidebook ติดตัวนะคะ และนี่ก็เป็นการเปิดกล่องใช้ครั้งแรกเช่นเดียวกันเนาะยังไม่เคยใช้ สับไพ่และดูดวงจริงๆนะคะ แต่ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ